สำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั้นนอกจากประเทศมาเลเซียที่ยื่นมือเข้ามาในการช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในนามประธานอาเซียนกันแล้ว ยังมีประเทศจีนที่ยื่นมือเข้ามาอีกประเทศหนึ่งแล้วครับ ในเรื่องนี้นั้นนายมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ตอบรับคำเชิญของนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศจีนในการเข้าร่วมจิบน้ำชาและหารืออย่างไม่เป็นทางการระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนและของไทยพร้อมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชากันด้วยในห้วงการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างครั้งที่ 10 ที่เมืองอันหนิงมณฑลยูนานประเทศจีนซึ่งประเทศไทยก็ได้ขอขอบคุณต่อบทบาทที่สร้างสรรค์ของจีนในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชาอย่างสันติผ่านกลไกทวิภาคีต่างๆและครับและการบังคับใช้ให้เกิดการดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเต็มประสิทธิภาพโดยได้รับการสนับสนุนของอาเซียนพร้อมยังได้มีการเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนและครับที่ประเทศไทยและประเทศกัมพูชาจะต้องร่วมมือกันในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนซึ่งทุกฝ่ายต่างเห็นพ้องร่วมกันถึงความจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนในสื่อโซเชียลเนื่องจากว่าเป็นก้าวสำคัญในการลดความตึงเครียดและฟื้นฟูความเป็นปกติสุขในพื้นที่ชายแดนซึ่งคาดว่าจะมีการหารือกันในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ในเร็วๆนี้แหละครับ